สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมา พูดเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของ อาการปวดหัว จากความดันสูงครับ ว่า ทุกคนนั้นจะมีอาการปวดหัวไหมนะครับ ซึ่งทางการแพทย์เป็นยังไงนะครับ ผมไม่ขอกล่าวถึงว่าผมไม่ชำนาญนะครับ ผมจะพูดถึงแค่ในส่วนของ ตัวผมเคสของผมที่ผมเจอมาว่าเป็นยังไงครับ ของผมเนี่ยนะครับมีเรื่องของ ความดันสูงที่ทางภรรยาผมก็พยายาม ตอนก่อนเป็นนะครับ ก็วัดให้พยายาม เรียกว่าพยายามดูแลว่ามีการสูงความดันสูงนู่นนี่นั่น ก็อยู่ประมาณ เวลาวัดกันก็110 170บางทีก็190ครับ ซึ่งก็แบบโหมันสูงมากก็ ภรรยาก็เลยพยายาม หายาให้ ยาสมุนไพรพวกนี้ลดความดัน ซึ่งผมก็รู้สึกว่าส่วนตัวนะครับคือว่า ความดันสูงก็เลขสูงแต่ตัวเราเนี่ยไม่เป็นไรเลย ไม่ปวดหัวไม่เป็นวินหัวอะไรทั้งนั้น เราก็เลยรู้สึกว่า ไม่สนใจครับแล้วรู้สึกว่า ก็แค่ตัวเลขอะครับ แล้วเราก็ส่วนตัวคือรู้สึกว่าตัวร่างกายเรา มันปกติก็เลย ไม่กินไม่สนใจไม่หาหมอด้วยครับ ก็เลยปล่อยไป จนมาถึงวันที่เป็นก็คือก็เลย เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าครับ บางทีเนี่ยถ้าเราดูสัญญาณแค่ว่าเฮ้ยฉันปวดหัวไหมฉันยังไม่ปวดหัวเลย ความดันขนาดนี้ฉัน ไม่ปวดหัวนู่นนี่นั่นฉันเลยไม่เป็นไรเหมือนผมเนี่ย ความดันถือว่าสูงมากนะครับสูงมากๆเลยครับ แต่ผมว่าพอไม่ปวดหัวผมเลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับเราก็เลยชะล่าใจจนเป็นแบบทุกวันนี้ ก็เลยอยากหนุนใจเพื่อนๆว่าครับให้ดูผมเป็นอุทาหรณ์ว่าเป็นตัวอย่างว่า เนี่ยถึงแม้เขาจะไม่มีอาการปวดหัวเนี่ย แต่ว่าถ้ามีสัญญาณมาเป็นตัวเลขแต่เรื่องก่อนการวัดความดันเลือดแล้วครับความดันสูงแล้วก็ต้องควรไป หาหมอครับเพื่อป้องกันไว้ก่อนที่มันจะลามเป็น stroke แบบผมนะครับ ซึ่งเพราะว่าเป็นเพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีความ ต้านทานในตัวเองครับความอดทนต่างๆที่ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยจะ มีความดันสูงปุ๊บปวดหัวนิดหน่อยก็เลยหายากินแล้วรีบหาหมอ บางคนก็ อาจจะปวดเท่ากันแต่ก็รู้สึกว่าความรู้สึกแต่ละคนก็อาจจะ ฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับ มันความอดทนต่างกันครับ ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ คนที่อดทนมาก แบบผมก็อาจจะทำมีข้อเสียคือ มันช้าเกินไปในการที่จะรักษาได้ทันท่วงทีครับ ฝากไว้นะครับทุกคนครับ อาการปวดหัวนะครับไม่เป็นการบอกว่าจะขั้นวิกฤตนะครับ บางทีอาจจะไม่มีอาการปวดหัวเลย แต่ว่าถ้ามีสัญญาณจากความดันแล้วก็ควรจะไป พบแพทย์เพื่อจะดูแลก่อนที่จะเจอแบบผมนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีครับ สวัสดีครับ